นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่เกิดจากอานิสงส์นะคะหลังจากที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะทำให้สินค้าอย่างหนึ่งคุณผู้ชมขายดิบขายดีเป็นพิเศษนะตอนนี้มียอดขายพุ่งถึง 10 เท่า แล้วก็พบว่าบางร้านนะคะมียอดสั่งล่วงหน้ายาวไปจนถึงหลังปีใหม่นั่นก็คือลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะ มาแล้วค่ะกลับมาคึกคักอีกรอบเลยนะคะในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ค่ะกับร้านลูกชิ้นยืนกินหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะคะที่มีมากกว่า 10 ร้านก็พบว่ามีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวมารอซื้อลูกชิ้นยืนกินตามร้านต่างๆเพื่อนำไปรับประทานแล้วก็หิ้วกลับไปเป็นของฝากบางส่วนค่ะก็ถือโอกาสสัมผัสบรรยากาศยืนกินหน้าร้านระหว่างรอไปเลย เราไปเจอนางสาวอรุณศรีกำเนิดกลางนะคะเป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นยืนกินใหญ่พา
จะเน้นส่วนใหญ่ก็จะเน้นในส่วนของตัวหน้าร้านก่อน เพราะว่าลูกค้าหน้าร้านเขาเดินทางมาถึงข้างหน้า
เล่าให้ฟังนะคะว่า ช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ค่ะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาซื้อลูกชิ้นยืนกินทั้งที่หน้าร้านและสั่งมาจากต่างจังหวัดคึกคักมากให้อารมณ์เหมือนกลับไปในช่วงของน้องลิซ่า fever กันเลยทีเดียวค่ะ
ไปค่ะปีนี้คือคักกว่าปีที่แล้วแบบ เป็นเท่าตัวเลยค่ะ คนเยอะมากค่ะ
ยอดออเดอร์การสั่งเป็นยังไง
ยอดออเดอร์ตอนสั่งตอนนี้ก็คือลากยาวถึงวันที่7อะค่ะ ตั้งแต่วันที่25นะคะ ก็จะมีทั้งมารับหน้าร้านแล้วก็มีการส่งด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนภาพกลับไปบรรยากาศเหมือนตอนน้องลิซ่า <laughs> ตอนนั้นเลยค่ะ เหมือนกัน
คือเหมือนกลับมา fever อีกครั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ มา fever อีกครั้งตอนนี้ก็ ลูกชิ้นยืนกินก็ยังเป็นที่นิยมของคนทั่วไปได้เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ตกนะคะตรงนี้
ตามที่คุณอรุณศรีบอกไปเลยนะคะว่าธุรกิจการซื้อขายลูกชิ้นยืนกินเนี่ยยังไปได้ดีแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะโดยร้านยายพาของคุณอรุณศรีค่ะก็มียอดขายหน้าร้านแล้วก็ยอดสั่ง Online ช่วงปีใหม่เฉลี่ยวันละกว่า700 กิโลกรัมกันเลยทีเดียว ขณะเดียวกันค่ะไปที่ร้านยายงอนะคะของนายสมพงษ์ค่ะก็พูดตรงกันนะคะว่าปีใหม่ปีนี้มีลูกค้ามาซื้อลูกชิ้นยืนกินทั้งสดและทอดคึกคักมากเลยจนทอดกันแทบไม่ทันบางคนมารอซื้อตั้งแต่ตี 4เพื่อนำกลับไปเป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดโดยเจ้าของร้านยายงอยังบอกด้วยนะคะว่าแต่ละวันก็จะมียอดขายเพิ่มขึ้นจากปกติเฉลี่ยวันละกว่า 10 เท่าตัวเลยล่ะค่ะและคาดว่าลูกชิ้นยืนกินจะขายดีแบบนี้ไปจนถึงช่วงหลังปีใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ